จะต้มน้ำเต้าหู้ไว้กินอีกแล้วค่ะ เต้าหู้ก็ต้องทำไฟ กลาง กลางมหาอ่อน ไม่งั้น ไม่งั้นก็จะเป็นตะกอน ก็จะตกตะกอนน้ำไปแยกน้ำตอนไปกับตอน กวนไปเรื่อยๆ ปล่อยให้เดือดไม่ได้นะคะ ปล่อยเดือดแล้วจะเป็นตะกอนทันทีเลย แล้วก็ปล่อยคนไม่ได้เดี๋ยวจะนอนก้น จะไหม้ก้น ต้มไว้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ จะกินร้อนก็อุ่น จะกินเย็นก็กินเลย เมื่อเช้าทำปลาท่องโก ไม่มีใครอยู่กินด้วย กินคนเดียวเลยไม่หมด <laughs> แม่กับน้องก็ไปทำบุญที่วัดบ้าน บ้านอื่น หมู่บ้านอื่น ปังปอนก็รีบไปแต่เช้าเมื่อเช้า เลยไม่มีใครกินปลาท่องโกด้วย ก็เลยเหลือขนาดทำนิดเดียวนะ ทำวันละ สิบ สิบห้าตัว ยี่สิบตัว ตัวเท่านี้ <laughs> เท่า เท่าสองนิ้วมือ ว่าจะทำฟองเต้าหู้ เต้าหู้แผ่นนะ มันร้อนยืนทำไม่ไหว มันต้องใช้เวลานาน กว่าจะให้มันให้เขาเป็นดางลอยหน้า แล้วก็ตักออก ต้องใช้เวลานาน อากาศร้อนเลยไม่ทำ ทำ ฟองเต้าหู้ หรือเต้าหู้แผ่นไว้กิน ก็ไว้ใส่ในน้ำเต้าหู้นี่แหละค่ะ ถ้าจะถ้าทำ ตอนแรกว่าจะทำเนี่ย ว่าจะทำ เต้าหู้แผ่น ฟองเต้าหู้ คิดไปคิดมาร้อนดูสิ ตอนนี้เหงื่อโชกแล้ว <laughs> ขนาดนี้ยังเหงื่อโชกแล้ว เลยไม่ทำ ต้องใส่น้ำตาลสักหน่อย ไม่ใส่ถึงกับหวานหรอกหวานปลาแรมปลาแรมพอ ฉบับของน้ำเต้าหู้นั่นแหละ น้ำเต้าหู้ก็ไม่มีใครกินหวานๆหรอก ตอนนี้ ใกล้ใกล้สุกแล้วใส่น้ำตาล เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าหวานไหม ยังไม่หวาน ยังแล้วก็ยังไม่สุก ถ้ามันยังไม่สุกมันก็จะมีกลิ่น กลิ่นถั่วเหลืองดิบๆอยู่ ยังไม่สุกค่ะ หวานได้แล้วหวานนิดเดียว แล้วต้มให้สุกก่อน ต้มให้สุกปล่อยไว้ แล้วก็จะกรอกใส่ขวด ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วกรอกใส่ขวด แช่เย็นตามเคย แม่เวียงก็ทำ ทำแทบทุกวันแหละค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายลงเฉย เพราะว่าเรากินน้ำเต้าหู้ทุกวัน กินทั้งเย็นกินทั้งร้อน วันไหนมีคนกินด้วยก็หมดเร็ว ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ก็ได้เป็นอาทิตย์นะคะเนี่ย ถ้ากินคนเดียว กินคนเดียวก็ไม่ถึงอาทิตย์หรอกสี่วันก็หมด หม้อนี้ตักได้ ได้ห้าขวดน้ำขวดน้ำแบบ แบบรุ่นไหนอะ รุ่นเจ็ดบาทแปดบาทนะ รุ่นเจ็ดบาทแปดบาท รุ่นเจ็ดบาทแปดบาทได้ มันใหญ่กว่านะ เดี๋ยวจะเอาขวดมาให้ดู แต่ปล่อยมือไม่ได้กลัวมันเดือดจะเป็นตะกอน เดือดแล้วจะเป็นตะกอน ปล่อยแป๊บนึงดูซิจะเป็นไหม อิบ <laughs> นี่ค่ะขวดน้ำรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ย ได้ห้าขวด ถ้าเป็นตะกอนมันก็แยกตัว แยกตัว เนื้อเต้าหู้ก็ไปอีกทางน้ำใสๆ จะบีบน้ำใสๆออกมาไปอีกทาง จะไม่เนียนอย่างนี้ ใกล้จะเดือดแล้วเนี่ย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว กี่นาทีเนี่ย สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวสิบเอ็ดนาทีก็คงสุก ถ้าเราปล่อยมือนี่เดือดเลยนะคะเนี่ย แต่เราจะไม่ปล่อยให้เดือด แต่ว่าก็สุกแล้วล่ะ สุกแล้ว ปิดแก๊สได้ ก็จบคลิปได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ